ยังบ่บ่วง
บ่วงถอนเลยค่ะ
ว้า มันสุดๆดู
โอ้ แล้วล่ะค่ะเมนูเรา บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือเก่าเนาะค่ะ ยามว่างของเราออกหากินค่ะ <laughs> มื้อนี้เราสิมาใส่บ่วงหนูเนาะ
แม่นครับ ใช้บ่วงหนูครับ
จ้า
สำรวจพื้นที่ไว้แล้วครับ
มีคลองแม่นบ่
ขวยเต็มเลย
พู้นน่ะ ขวยเต็มเลยล่ะเห็นคลองบ่
เห็นที่กันคลองผมมี
อ้าว
ไปเบิ้งเขาอยู่ภาพพี่น้องไปเบิ้งคลองกับขวยนั่น
จ้า
หลังแรกใส่แล้วครับ นี่ครับคลองมันเนาะ ไปครับหลังต่อไปครับผม เดี๋ยวไปตรงนี้ เล็กน้อย อ่ะเรียบร้อย
ลุยต่อเลยเรา ระวังถืกแต่ขนบักตำแยน่ะ
อืม
<laughs>
นี่เนาะครับพี่น้องขวย ขุดใหม่ๆอยู่ครับ แต่ของนี่หายากครับ ก็จักสิเป็นจั่งใดเนาะครับก็จั่งใดก็ลุ้นนำกันคือเก่าครับผม
ก็ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เดี๋ยวปูกับตั้มก็สิขออนุญาตใส่บ่วงให้มันแล้วก่อนค่ะ เดี๋ยวก็จั่งค่อยมาลุ้นนำกันตอนเช้าเนาะค่ะ ว่าเราสิหมานบ่เนาะ
ครับผมมาลุ้นกันเงินเช้าครับ
จ้า ลุยเลย
ขออนุญาตใช้มันแล้วก่อน
สวัสดีตอนเช้าจ้า
สวัสดีครับ
ได้เวลาลุ้นบ่วงเฮาแล้ว
ไปครับ
ลุ้นนำกันจ้า
เนี่ย
บ่วงหมานอยู่ค่ะ แต่ว่าคนบ่ค่อยหมานปานใดเนาะ <laughs> ปกติหมานก็หมานแต่หนูน้อย
โอ้ย เออ
หนูซิ่งตาสวด <laughs> เห็นบ่หลังแรก
โอ้
บ่วงกลมเกลี้ยงกิ๊ก <laughs> อ่าลุ้นต่อจ้า
อันที่สองเหรอ
ใส่แบบปูพรมเลยตัวนี้
โอ้
แสดงว่ามั่นใจแฮงได้นี่ว่ามีหนูนี่
เห็นหอดกล้วยน้ำเนาะ
ขวยหลายแฮงค่ะ
โอ้
หยังล่ะคือเฮ็ดท่าทางตื่นเต้นแท้
คือติง คือติง
หึ
นั่นเขา
ไส อุ๊ย อุ๊ย ติงยุดๆอยู่ค่ะ
สูงโอ้เร็ว
ไสล่ะ แต่ว่าบ่เห็นโตเห็นแต่ติงยุดๆฮะ
หัว เห็นบ่
โอ้ข่อยมาสิเห็น
เห็นเอ้าเอ้าเอ้า
<laughs> ข่อยคนสายตาสั้น
พี่ถอน พี่ถอนบ่วงมาพี่เห็นบ่บ่วง
โอ้ บ่วงถอนเลยค่ะ
ว้า ตัวตัวตัว
อุ๊ย อุ๊ยอยู่เทิงพี่ค่ะ อุ๊ยของอยู่เทิงพี่ค่ะ
เอา
โอ้ ป๊าดบ่วงถอนเลยโอ้ตัวบักใหญ่เลยค่ะ
โอ้โอ้
โอ้ระวังเด้อเฒ่าเด้อโอ้ย
หืม
โอ้ หมานหมานจ้าแต้มแรกของเฮาค่ะ
เฮ้ย
โอ้ เอาเอา
โอ้มันของตะ
อื
ได้นี่
อ ดิ้นคักเนาะเกือบแม่นหลุดตัวนี้เฒ่า โอ้โอ้
โอ้ถอนมา
โอ้
มันคว้างมัน
โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้ ระวังเด้อระวังเด้อ
โอ้เขี้ยยังไงนี่
โอ้หมานหมานจ้ะ
ถือเขี้ยยังไง
บ่แม่นเคลียร์ตำแหน่ตัวเฒ่า
อือหือ
<laughs>
โอ้เขี้ยนี่พอดี
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อู้อู้
จับหางจับหาง
หมานแฮงจ้ะจับหางไว้เด้อระวังเด้อ อู
อืม้
ใจออกมามองแจ้งๆเนาะ
อืม
อู้ กะหมานอยู่ตัวละเนาะ
เอ้ ย เราตัวมันขุดอยู่ที่ ขุดหูอยู่ลำมือนี่
<laughs> แต้มใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะอู้
เฮ้ย
โอ้ยกำลังสิเว้าให้บังหันนี่ว่าหมานตะหนูสิ่งตาสวด <laughs> ได้หนูใหญ่ละค่ะโอ้แต้มสวยๆเลยค่ะ
โอ้ปีนี้ก็ได้หลายเที่ยวเด้หนูใหญ่นี่
<laughs> เอาหมานๆจ้ะ
ครับ
ไปลุ้นนำกันต่อเลยค่ะ
เออ ไป
ไปเลยเท้า
จับหางมันก่อนเดี๋ยว ลืมเลยบันบ่วงยามมาอยู่ใส่น้อบันเนาะ
<laughs> วานบ่วงทิ่มเลยบ่
บ่ได้เอาใส่
ป๊าด
<laughs> ลืมเข้านี่
อืม ไป
เอ้ย หมานหมานหมาน
ตื่นเต้นคักเนาะ
ไม่เทียบกับมันอยู่
<laughs>
โอ้ เขาข้อเลย
อืม
อ่ะ
อ่ะ
ซื้อได้ปะ
ก็บ่ได้มัดหญ้าไว้จ้ะบ่เฒ่า
มาดู
โอ้ย ได้หนูแล้วตื่นเต้น
เรียบร้อย
เบิดแล้ว
อ่ะ
โอ้ เราใส่บ่วงบ่หลายค่ะ <laughs> ปูพรม
ปูพรมเอาเลย
<chuckles>
ข้างนั้นก็จะเป็นขวยมันเพราะว่าเขาบ่ใส่บ่ใส่ไก่ขวย
อืม
ใส่ไก่ขวยเขาสิระแวง
อ๋อ
บ่ออกหากินซุ่มนี้เป็นทางหากินเขา
อืม จ้ะ อะก็ถือว่าหมานอยู่ค่ะเช้านี้เนาะ
เห็นปะ
โอ้ ไซซ์สวยๆเลยค่ะ
บ่ทันตายอีกตัวนี้
อะ ไป เดี๋ยวไปลุ้นเมนูนำกันเนาะค่ะ ว่าสิเฮ็ดเมนูหยัง เดี๋ยวขอไปคิดก่อน
ไปครับผม
<chuckles> ไป เมือเด้อเฒ่า
เออ เออมันอยู่ตัว
อื้อหือ
บ่บ่ขี้หลังเด้อ
<chuckles> ก็ให้หมานให้หยังนำเขาแหน่ <chuckles>
บ่มันยังได้เห็นฮอดเกย
<laughs>
หนูที่เราได้มานะครับ เอาเราสิเอามาย่างเนาะย่างเฮ็ดหยังเถอะเมนูหยัง
มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูที่ เอฟ ซี เพิ่นแนะนำเข้ามา
ว่า
เป็นเมนูปิ้งแล้วก็ก้อย แต่ว่าเราสิก้อยใส่มดแดง
อ่า
จ้า ตามที่เพิ่นแนะนำมา จริงๆเราเคยก้อยอยู่เนาะ แต่ว่าเราก้อยใส่บักม่วงเนาะเฒ่าเนาะ
อันนั้น อ่า
อืม เดี๋ยวรอบนี้จะลองก้อยใส่มดแดงค่ะ เบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่เนาะ
ลองเบิ่ง จัดไป
จ้า
ตาม เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมา
จ้า แต่ว่ามี มี มี เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งเนาะ พี่เสือ ถ้า ถ้าปูจำบ่ผิดเนาะ ในคอมเมนต์เพิ่นว่าทางอุบลมีเมนูหนูอบโอ่งเพิ่นว่า <laughs> มันสิคุ้มค่าอบโอ่งเราอยู่บ่ <laughs>
มี ได้หนู เทียละโตเนาะ
เราได้ เราได้มีแต่หนูตัวน้อยน้อยจั่งซี้นะ <laughs> อยากเฮ็ดอยู่ค่ะแต่ว่า
โอ้มันก็บ่น้อยดอกมันก็ตัวใหญ่อยู่
<laughs>
นี่เห็นบ่คือจังตัวนี้เขาโอ่งบ่ล้มเลยนี่
แต่ว่า เนาะ
ตัวบักใหญ่เลยนี่
<laughs> ก็ขำๆไปเนาะค่ะ คือสิบ่ได้อบโอ่งคือเพิ่นว่าดอกเนาะ <laughs> เพราะว่าหนูเราก็ได้เทื่อละโตเนาะเฒ่าเนาะ
ครับ แม่น
จ้า แต่ว่าพี่ๆเพิ่นก็แนะนำเข้ามาค่ะ
อ่ะ
มีอีกหลายเมนูอยู่เนาะ
โอ้
กินอิหยังน้อรวยๆอยู่พู้นบาดนี้
กินบักส้ม
<laughs>
ถ้าปิ้งหนูก่อน
ช่วงรอปิ้งหนูว่าติ
ผมรอปิ้งหนู
ไสเบิ่งดู
กินบักส้มก่อน
บุ้ย คุยหาหยังล่ะนั่น
หาตอนปลาแดก
นึกโธ่
<laughs> ดี นี่ละสาใจดี
ป๊าดโธ่ อื้อหือ
อืม
ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง
<laughs> กินอ่างพี่น้อง <laughs>
บ่แม่นอ้างแต่พี่น้อง อ้างฮอดเมีย
ครับ
น้ำลายไหลเลย อืม บักม่วงบ้านเรากำลังพอกินส้มเนาะเฒ่าเนาะ
บักม่วงหยังฮะ
แต่ว่าบ่แม่นบักม่วงเราดอก เราเก็บเอาอยู่คูสาหม้องเราสูบสานี่ล่ะ <laughs>
บักม่วงใหญ่เนาะ
บักม่วงแก้วเฒ่า บักม่วงแก้วหรือบักม่วงปุ้มนั่นล่ะ
บ่
เออ เป็นอันเดียวกัน กำลังพอกินส้มเลย
ส้มแบบนี้จุดๆเลยเด้เนี่ย
อืม เราอย่ากินน้ำนำก้นบ่เป็นหยัง
<laughs>
อื้อ <laughs> โอ้ย กินจักเทื่อเถอะ ทางนี้น้ำลายย้อยแล้ว อื้อ เฮ้ย เอาส่ำนี้แล้วเนาะ
สุดยอดอีหลีครับ
บ่ไหวแล้ว น้ำลายไหลแล้ว กินนำแหน่
อืมเดี๋ยวอีกตอนก่อน
<laughs>
ควร
อุ้ย อืม อืม
อืม
โอ้ย กินส้มก่อนแนวนี้ก็กินข้าวแซ่บปานหยังแล้ว <laughs>
ส้ม
หา กินแล้วก็ไปหาพริกปิ้งหนูนะเจ้า <laughs>
อืม
อืม
ขอจงมาให้เจ้าตอนหนึ่ง ขอไปพริกปิ้งหนูก่อน
ปลาแดกกินเบิดแล้วค่ะ ตอนปลาแดกเหลือไว้ให้ตอนเดียว อืม นายคนเด้บาดนี้ ฮึ <laughs>
โอ้ยเริ่มเหลืองแล้วครับพี่น้อง เหลืองงามขนาดครับ ตอนแรกเขาใส่ขาเคียงเนาะ หรือว่าสามขาเนาะครับเหล็กนี่เนาะ
โอ้
เป็นแต่บ่ได้กินง่ายครับมันสูงเนาะ เราก็เลยไปเอาหาก้อนหินมาครับ
คือเหลืองดีแท้เฒ่า
มาเฮ็ดเอ่อสามก้อนเสาเนาะโบราณเพิ่นเอิ้น
อืม
ก้อนเสา เป็นแต่ได้กินง่ายอยู่ครับบัดนี้
อ๋อ ยังสิพลิกลงอยู่ เอาทางนี้ให้มันสุกน่ะ
โอ้ หลายตัวเนี่ย เขียว
ปฏิบัติการหามดแดงค่ะ
เอา ทำได้ดีป่ะ
ระวังมื่นขลาดต่ำลงหั้นเด้เฒ่าเอ้ย
เนี่ยเดี๋ยว
มีโตบ่ล่ะเฒ่า เอารังใหญ่ใหญ่รังเดียวเลย
เอาเอามันออกจากมือก่อน
<laughs>
โอ้ จังได
โอ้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  โอ้โอ้โอ้
หืม หืม
หือ จักรังเนาะจั่งสิพอบัดนี้
หืม
หือ หือ
เจ็บมือเลย เต็มเลย โอ้ย โอ้ย
<laughs>
พอบ่นี่ ไอ้เนาะ
มันบ่พอดอกเฒ่า
อุ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งหยังนี่
จัก
อืม
เดี๋ยว โอ้ แม่นแมงอิหยังล่ะนี่ค่ะพี่น้อง คืองามแท้ อืม
แมงเต่าอิหยังบุ
เคยเห็นแต่แมงเต่าทองที่เป็นแบบ ตัวสีส้มส้มเนาะ แล้วก็เป็นจุดดำดำน้อยน้อยเนาะ
อ่ะเอาละปล่อยปล่อยไปก่อน ตอนนี้เอามดแดงออกก่อน โอ้ย
เนาะ
นี่
<laughs> นี่เพิ่นว่า อุ๊ย เอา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 
ตอนนี้ละ
เอา
ง่ายมองง่ายมอง
เอาเอาเอา
โอ้โอ้
เอ้ย มดแดงเราค่ะ
พอแล้วเนาะ
น่าจะพออยู่มั้งเฒ่าส่ำนี้ เพราะว่าหนูเราตัวเดียวเนาะ พอบ่พอข้อยสามารถเฮ็ด เฮ็ดให้แซ่บได้ก็แล้วกัน
ผงชูรสหลายๆ
<laughs> โอ้ย นายคนรู้ทันเดะ <laughs>
ผงชูรสห่อหนึ่งสองมื้อยังว่าเจ้า
<laughs> อย่าปาก อย่าปาก <laughs> ไป
ไป แดดไล่มองกินข้าวเฮาแล้วครับพี่น้อง ต้องได้ย้ายแล้วเนาะครับ ย้ายเอาสายขึ้นมาทางเทิงครับ
แดดก็ไล่ หิวก็เริ่มหิวแล้วล่ะเนาะ
เริ่ม สิเที่ยงสิบ่ายแล้ว หนูก็กำลังสุกแล้วล่ะครับ อีกหน่อยนึงก็ได้ที่แล้วเนาะ นะครับ หนูเฮา
โอ้ย
ย่างสุกแล้ว
ขาตุ้ยใหญ่ๆเลยเฒ่าเอ้ย
สีกเอาแต่เนื้อครับบัดนี้
ร้อน
แล้วนะครับ ฉีกเอาเนื้อแล้วเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราก็สิปรุงเนาะครับ
เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง หนูตัวหนึ่ง อันนี้ฉีกเอาแต่เนื้อเลยเดะนี่ค่ะ ได้แบบหลายเลย <laughs> เอาในหม้อเนาะ จั่งคลุกง่าย
ครับข้าวคั่วเนาะ มันสิบ่แง่ซะบ่คือใส่หลายแท้
บ่แยดอก นี่
นะ
ใจหลายหลาย <laughs> อือ
ครับข้าวคั่วผงชูรส พริกผง
จ้ะ
ปลาแดกครับ
ใส่น้ำปลาแดกนิดหนึ่ง
ปลาแดกนิดนึง
บางท่านก็จะบ่ใส่เนาะ แล้วแต่ผู้มักค่ะ
ปลา
นี่ มดแดงเรานี่
หมดแดงมันครับ
บ่ทันใส่เบิดเนาะเฒ่าเนาะ ย้านมันส้ม อืม ผักหอมเรามันแดดหลายจนเหี่ยวเบิดล่ะ <laughs> เหี่ยวก็หอมคือเก่าล่ะเนาะ โอ้ ๆ ๆ บ่แม่น ตัวนี้บ่แม่น
แล้วแล้วนะครับ
เป๊ะ อืม
ไปบ้านเฮา
ใส่จานเก่าเลยเนาะ
แล้วแล้วก็หาผักเขาครับบ้านนี้
จ้ะ
ก็เริ่มสิหิวข้าวแล้วนะครับ
อืม อืม พูนจานเลย อือ
โอ้สุดยอดครับ นะครับ
ใส่แนวมักให้ผัวก่อน
บ้านนี้เฮา เออลูกโดด
<laughs> รู้ว่าผัวมัก
เมนูที่ขาดบ่ได้เลยเนาะครับเฮาก็คือตำบักหุ่งนี่ล่ะสิว่าทุกคาบเลยก็ว่าได้เนาะบ่ตำบักหุ่งก็ตำบักแตงบ่ตำบักแตงก็ตำบักถั่วครับ อืม โอ้ย อยากให้พี่น้องได้กินนำเด้ หอมปลาแดกฮ้วยๆครับ
<laughs> อู้ แล้วล่ะค่ะเมนูเรา ก้อยหนูใส่มดแดงเนาะค่ะ มดแดงยังไต่ดุยดุยอยู่พู้นค่ะ <laughs>
โอ้ย เปิดกล้องเขาเปิดกล้องเขาเรา
เอ อ เมนูขาดบ่ได้ค่ะ ส้มตำ <laughs> พู้นน่ะ ของโปรดเพิ่น มีผักกาด มีบักแข้งเนาะค่ะ แล้วก็ทอดปลาแห้งเหลือมื้อเช้าเนาะค่ะ
อ่า แล้วก็มี
ปลาแห้งเป็นปลาขาวที่เราเก็บจากสระนี่ล่ะค่ะ ตัดหัวเฮ็ดปลาแดดเดียวเนาะค่ะ เอามาทอดเนาะ อะ
แล้วก็มีแมงวันพร้อม
แล้วก็ <laughs>
แมง แมงวันเริ่มมาแล้ว
แล้วก็มีแมงวันพร้อมค่ะ แขกบ่ได้รับเชิญเนาะ <laughs> อ่ะชิมชิมเฒ่า
ลองชิมก่อนนะครับก้อยหนู
โอ้ย บักพริกหวานบ่เฒ่า คือกัดคักกัดแหน่แท้
แม่นบักพริกคือบักเขือ
<laughs>
คือบ่เผ็ดแท้ <chuckles>
เว้าคือแรง <laughs>
อืม
เอ้ย
อืม ข้าวปุ้นกับ
หือ ของโปรดเพิ่นติน้อ โอ้ย
อนุญาตใช้มือเด้อครับ พี่น้องเอ้ย
อืม กินตำบักหุ่งข้าวปุ้นมันต้องจั่งซี้ล่ะเฒ่า มันต้องเอามือยุบ อืม
สะใจ อืม
อืม
ตำบักหุ่งก็แซ่บ
นั่น ญ้องกินเป็นอีกแล้ว
อืม
<laughs> อะ มาจ้าพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันค่ะ
มาเลยครับเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันครับ
โอ้แซ่บ
ก้อยหนูแซ่บๆครับ
<laughs> แซ่บแซ่บเลยค่ะ เมนูก้อยใส่มดแดงเนาะค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนาะค่ะ ตั้มกับปูก็สิได้ไปหาล่าหนูอีกล่ะค่ะเนาะ คือสิเห็นตั้มกับปูช่วงนี้ในการล่าหนูดู๋ดู๋แหน่เนาะค่ะ เพราะว่าเราก็ไปสูบสระเนาะค่ะ ไปนำห้วยนำร่องจั่งซี้ค่ะ ไปนำป่านำดงเนาะ ก็ที่หาได้เข้ากับสถานที่ก็แม่นหาหนูล่ะเนาะเฒ่าเนาะ <laughs> ตามสถานการณ์ค่ะ
เวลาว่างจากสูบ สูบสระสูบปลาเราก็เอาบ่วงไปหาหนูครับ
จ้า
ใกล้ใกล้หม้องเราสูบปลานี่ล่ะ
จ้า มัน มันสะดวกมันง่ายนำเนาะเฒ่าเนาะ ไปใส่ไว้แล้วก็ตอนเช้าก็จั่งไปยามจั่งซี้เนาะ ค่ะ ก็อย่าฟ้าวเบื่อหนูเด้อจ้า <laughs> ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ้านนาพาสุข สวัสดีค่ะ
อืม ตำน้ำหลายๆแซ่บเลย <laughs> มดแดงใจออก
มดแดงสดๆเลย
<laughs> ตัวคักตัวเนี้ย ใส่อ้อมจานอยู่